ครับ <coughs> ตัวนี้ 6 ชั่วโมงนะนี่ ครับไปอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ ก็วันนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ ก็ได้ 6 ชั่วโมงอ่ะวันนี้ สุดจัดเลยครับพี่น้อง <coughs> เอ๊ะได้ข่าวว่า เดี๋ยวลองไปดู มีใครมาหา ครับเดี๋ยว ลุงเลิกงานแล้ว โอ้น้ำมัน เยิ้มเลย นี่ก็เลิกงานนะครับ เอ๊ะ ให้มันเอียงๆเลย อู้ลูกมาเยอะมากเลย ดูดิ มีดำด้วย ดูว่าเยอะแยะเลย เอ้าใครมานะ ดูดิ โอ้ใครเลย ใครมาหาเลย เอ็กโชว์สเต็ปหน่อยสิ <laughs> โอ้ จานชาย เลี้ยงเบียร์ครับวันนี้ ปาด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  แข่งกับใคร แข่งที่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอเอ็กเอา โอ้รถ3 ล้อขี่2 ล้อเสย
เมื่อกี้เขาวนอยู่ตรงนี้เอง
เออ
สองสามรอบ
อู้ทำได้ไงอะ เอาโชว์ดิ เย้
กล้าทำไหมอาจารย์ชูกล้าทำไหมอ่ะ
โอ้ดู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  อู้ รถเขาทำมาให้ขี่3 ล้อขี่อย่างนี้พังหมด
เย้
ขี่ง่ายไหมเฮ้ย
อุ้ยสีรถ
อุ้ย
เฮ้ย ไอ้ทำเพจ
ทำอะไร เพจอะไรนะ
ถ้าลงเพจอะไรกันเนี่ยคนดูดีนะ
โดนเลยเนี่ย
โดนเลย
<laughs> โอ้เขาทำ
จะลองกันทำไมหน่อย
เหมือนตรงนี้เขาทำเป็นหัวจรวดเลย
มันอันนั้นยากไหมสมัครยากไหม
โอ้พี่มันสมัครง่ายแต่คนติดตามขึ้นยาก
โอ้คนติดตามยากเลยบอก
เพจ
จันชัย
ครับ
ไม่ได้ทำงานป่ะ
<laughs> ถ้าทำจะเห็นผมอยู่นี่นี้หนอถามแปลก
<laughs>
เย้
กินเลยไม่เป็นไรหรอก
อะไรกิน
ยกเลย
เนี่ย ไอ ผมซื้อให้กินเวลาผมไม่มีน่ะ
อย่าซื้อ อย่าซื้อให้ผมกินคืนนะ <laughs> ยาวอ่ะ
เวลาผมไม่มีอ่ะก็ต้องซื้อให้ผมกินคืนนะ
วันนี้จันชายมาจากบ้านครับ มาหามาเลี้ยงเบียร์โดยเฉพาะเลย
โอ้ยคิดถึงไม่ได้เห็นกันนานหนอ
โอ้
โชคมันเริ่มตายแล้ว
ไม่ได้เห็นกันนานคิดถึง
อันนี้วันนี้เอารถคันนี้มา
ไปลุยแต่ดินสมองจนเสียสมอง
<laughs> จนเสียสมองเลยวะ
อะไร
ว้า
มันยังดีที่มันมีปลวกให้เราพอที่จะไอปู
นี่ไอ้ดินปลวกนั้นมันแข็งไหม
ดินนั้นมันคือมันดีอย่างอ่ะ หน้าดินบางนิดเดียวแต่เอาดินปลวกไปอ่ะเราขุดจนตูดกระดกขนาดไหนมันไม่ยุบอ่ะเอา ดินปลวกนี่สิตินเขาบอกว่าดินปลวกถ้าเราเปิดหัวมาอ่ะเดินเหยียบไปอ่ะ เปิดหัวมาเราเดิน
คีบ คีบ
ฮะ
คีบ
คลิปอะไร อ๋อ พูดนิทานต้องแก่
<laughs> จานชายโดนเต็มเต็มเลยนี่
อ๋อลืม
<laughs> โอ้ลืมโอ้นี่คนลืมทำงี้แหละ
โอ้ ยคนแก่แล้วก็งี้แหละ
โอ้ โอ้
อุตส่าห์เราบอกแล้วนะคีบคีบคีบอะไร
<laughs>
เราเดินตรงกลางอ่ะมันจะจม เราว่ามันไม่จมหรอกพอเราเปิดปากแล้วเราเดินเหยียบตรงกลางเลย
ปลวกมันแข็งเลย
ใช่
ดินสมองแต่ปลวกมันแข็งอ้าว เนาะแปลก
ก็มันอัดอยู่อ่ะมันอัดเนี่ย
แต่ถ้าดินสมองข้างนอกของเราใช่ไหม เฮ้ยดินเราแข็งอย่างเงี้ยแต่เราไปเปิดปลวกอ่ะเราจมตรงปลวก
ใช่ไหม
แต่ดินเขื่อนนั่น ปลวกแข็ง
<laughs> โอ้ย โอ้รถนี่ยังไม่เลิกงานอีกนั่นใช่ไปตัวหนึ่งไหมนี่
ไหน
ไปตัวหนึ่งไหม
เข้าไปดูหลาน
อู้หนักเหมือนกันเนาะนี่
ไม่โชคมันนี่แล้ว
สงสารแม่มันแม่มันนอนโรงพยาบาลเขาจะให้ออกแล้วพอหมอตรวจปุ๊บ
โชคมันเริ่มตายโชคมัน
แม่มันติดโควิด
บ่
เสีย
ร้อนโอ้โห
มันไม่ใช่ มันร้อนมา3 วันแล้ว
ก็3 วันเนี่ยร้อน
เนี่ยวันเนี้ยวันที่3
วันที่3
ก็สังเกตดูอะเมฆด้วยไหมเมฆฝั่งนู้นก็ขึ้น
เนี่ยกำลังรวมอยู่
เมื่อไอตอนนั้นมันขึ้นฝั่งนี้ พอฝั่งนี้สลายปุ๊บมันไปขึ้นฝั่งนู้น นี่ขึ้นฝั่งนี้นี่สังเกตดูอย่างเงี้ย มาแน่ไม่ผิด
รู้แล้วทีมงานใครอย่างเงี้ย ทีมงานหกล้อ
<laughs> เลิกงานยามเย็นครับ ก็
หายไอ้นั่นเลย ไอ้
ไหน
ดำซิ่งเนนภา
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาเขาบอกว่าสงกรานต์เนาะ
อ๋อเขามาสงกรานต์
ครับ
เขาความเมียมีเมียน้อยจ้ะ
มีผัวน้อย
โอ้มาอย่างนี้เรียบร้อย <laughs> โอ้ยว่าให้เขานี่ปากไม่ดี
มันไม่ใช่หรอก
ไปพี่ไปเดี๋ยวผมพาไปเอาคันนี้ไปนี่ คันนี้ไป
บอยรถนี่นะ
มันเรา
ประหยัดน้ำมันด้วยเนาะแม่งข้างหาทำคลิปไว้แล้ว
<laughs>
ว่า
ไม่ไป
ฮะ
ไปรถนี่ไปนอนนู่นเลยเนาะ
คือเคยคุยกับเขานั่งคุยกับเขาแล้วเราก็ถามเขาว่าเรามาอย่างเงี้ย
ป้าเลี้ยงอีกแล้ว ใจสปอร์ต มอไซค์เลยเร็ว
นี่รถไปรถยนต์ไปก็ได้ดิ
ว่า เออ เพิ่มด้วย
เอานี่ ขับรถฟอร์ดไป
บ่ไปซื้อได้บ่
<laughs> ต้องเพิ่ม
ให้ชูไปซื้อบ่ได้บ่
โอ้เอา
เอ้าผมไปซื้อบ่ได้บ่
เออ
โหเสีย
เอาก็ไปซื้ออะ เร็ว
อย่าเกี่ยงกันเราก็ซื้อไป กินคุยกันสนุกๆแล้วเรากลับบ้านไปนอนกับหลานอีกแล้วเนี่ย เราเป็นปู่เขาแล้วเราต้องรู้จักรักษา
ซื้อเองบ่ได้บ่
อะไรมาจะได้ซื้อน้ำกิน
<laughs> อย่างใช้
โอ้ยอย่าไปเชื่ออาจารย์ชูว่าหมดหมดอ่ะ
เดี๋ยวก็หาอีกไงเดี๋ยวก็หมดไปมันก็กว่าจะได้กินอีก
นี่แหละ ไอเราเป็นคนตรง พอเรามาอยู่กับคนโกหกปุ๊บ <laughs>
<laughs>
เราอยู่กับคนโกหกปุ๊บเราก็ต้องเชื่อเนี่ย เราก็ต้องเชื่อคนโกหกดิแต่เราพูดอะไรเราตรงแต่ไม่มีใครเชื่อเรา
เมื่อวานกลับบ้านไปเจอด่านไหม
พี่กลับไปแล้วไหน
แล้วเป็นไง
เจอด่านไอ้นั่นเด้อทางลาดหน่อยเห็นไหม
ทางลัดซอย18เอาทางลัดไปที่พี่เคยพาไปนะ
เออทางลาด
ไอ้ทางโคกกลางนะ
บ้านอะไรตรงโรงเรียนอ่ะเลี้ยวขวา
เออโคกกลางโคกกลางบ้านละอ้ออ่ะ
เขา เขาไปตั้งอะไรตรงนั้น
เออไอ้ตรงนั้นมัน
ทางลัดน่ะ ตรงสระใหญ่อ่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันตั้ง
โอ้มันตั้งตรงสายใหญ่เลยนะ
เอ้ย
หมู่
แต่ถ้ามันลงมาตั้งในหมู่กลางหมู่บ้านไม่มีแต่ถ้ามันตั้งไอ้ตรงออกบ้านละอ้ออ่ะใช่
ไม่ ถ้ามันตั้งอยู่
ไอ้เลี้ยว
ไอ้ตรงสี่แยกอ่ะ
นั่นแหละสี่แยกไปเลี้ยวไป
เออสี่แยกบ้านละอ้ออ่ะ
ก็ไปมันจะเห็นไอ้สระนี้ไม่ใช่นะ มันไปอีกสระหนึ่งไอ้สระ
อืม
เออ
โค้งแล้วก็โค้งไปนั่นน่ะเจอเลย
เออ
ว่าเอ้ามันตั้งอะไร
ไอ้บ้านไรบ้านสีสวายบ้านวารีไอ้บ้านสีแดงบอก
เขา ครับผมว่า
เออไอ้ตรงนั้นตั้งประจำ
ไปไหนครับ ผมมาจากบ้านกรวด
อืม
แล้วจะไปไหน ไปบ้านกวันครับ เอาไปไปไปเอา แทนที่จะจับจะอะไรเนาะอยากให้จับจนไม่จับ
ไม่เขา เวลาเขาจับมาก็อ้างว่าเออ
เวลาเขาจับมาก็อ้าง
โอ้ยไม่จับผมนี่
เออ เออ
แล้ว
เออเวลาเขาไปไปไปนี่ก็พูดอย่างนั้นเลย
เหมือนเขาตรวจอะไรนี่แหละ ตรวจโควิดบ่
ไม่ยาพวกยาเสพติด
เนาะ
ถ้าตั้งในหมู่บ้าน
ยาเสพติดอยู่แล้วตรงแถวนั้น
ใช่
มีทหารด้วยเด้ทหารเต็มเลยอ่ะ
นั่นแหละ
แต่ตัววัยรุ่น
อืม
ขนาดผมยังโดนถ่ายรูปวิสายสิบได้ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
เหรอ
ก็หาว่าผมเป็นเด็กแว้นนะดูเสื้อเลยใส่ชูลูกอีสานด้วยคืนนั้นน่ะ2 ทุ่มอ่ะ ตำรวจโคกระชายถ่ายรูปอ่ะ
<laughs> ไอเสื้อนี่แหละตัวดี <laughs> เสื้อนี่
ตำรวจโคกระชายถ่ายรูปผมมาอยู่สายสิบอ่ะ
เฮ้ยมันจะหมดแล้ว
คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เออมันจะหมดเฮ้ยนายกุญแจอะเอาไปยังเออไป
ครับสำหรับทีนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
เออ